แปดแล้ว
หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบน
โอซาบิป้า
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใกล้ถึง
ชื่อ
โทรศัพท์
บอสแล้ว
มือถือของเหยื่อหรือผู้เสียหายเป็นหมายเลขโทรศัพท์ในประเทศไทย
ใช่ปะ เข้าละเข้าละโอ้ย
ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลซึ่งจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ขายซิมและ
เข้าละ
ทำให้พืชตายห้าตัว
ผู้ที่โอนเงินให้กับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฐานตัวการหรือร่วมสนับสนุนขบวนการ
โอเค สวัสดีวีซ่ากับหน้า
เราจะ ไม่ใช้
สำนักงานสืบสวนทุจริตของเกาหลีใต้ได้เรียกตัวให้
จีแซ
เราจะใช้แค่ต้นนี้
นายยูนซอกยอลประธานาธิบดีไปให้การเป็นครั้งที่สองสำหรับการสืบสวนการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เดินทางไปตามนัดหมายอีกเจ้า
พร้อมไหม กดแล้วกดแล้ว
เออตัวนี้ด้วย
หน้าที่ได้ขยายเวลารอนายยูนต่ออีกหลายชั่วโมงจากนั้นคาด
เราดีนา
ต้องเอา
ว่าจะดำเนินการยื่นขอหมายจับต่อไป
ตัวนี้
โต
ขณะนี้นายยูนต้องหยุด
เชโด
ไม่นับว่าการตายเฮ้ย
ปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากสภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านญัตติยื่นถอดถอนเขาออกจาก
แต่นับว่าการโกง
โอ้ยไม่ได้อยู่กับอีฟออกเข้าไป
ตำแหน่งประธานาธิบดีจากที่ได้ประกาศกฎอัยการศึก
ตัวนี้มา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลากไปต่อ
ซึ่งเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้เริ่มพิจารณาเพื่อออกคำสั่งปลดเขาต่อไปภายในกรอบ
ฉันว่าทำแบบกล้าทำอาหารมันจะเข้ายากเข้าเย็นขนาด
นี่
เวลา หกเดือน
นี้ อย่าเล่น
มันจะมีตัวทำดาวอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเนาะ
ฟุตบอลกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สี่สิบเจ็ดเจ้ารามเกมนัดชิงชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยรามคำแหง
โอเคมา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 ใหม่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  วาซาบิมาเก็บกบบดเก็บเก็บไว้ จึงบุกเก็บก่อน
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเสื้อ
โหเล่น
โอ้ยว่าไง V
สีน้ำเงินเจ้าภาพ พบกับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยม
K K S
เล่นตัว
สวประสานมิตรเริ่มการแข่งขันทั้งสองโรงเรียน
ตัวฟรีแบบโดยไม่ใช้เพชรเลยอะ
อีฟอยู่ไหนแล้ว
เปิดเกมบุกแต่ไม่มีฝ่ายไหนทำประตูได้
โดยด่านนี้ด่านเดียว
จบเกมการแข่งขันในเวลาเก้าสิบนาทีตีเสมอกันที่ศูนย์ต่อศูนย์
มันเติมตรงไหนเอามาวงได้เลย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
ต้องตัดสินหาทีมชนะด้วยการยิงจุดโทษและเป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมสวประสานมิตร
บอกมา
โอ้ย
ที่ยิงได้เฉียบคมกว่าเอาชนะจุดโทษสาธิตมหาวิทยาลัย
ก็ ไอตัวนี้ เออ
อยู่ไหน
รามคำแหงไปห้าต่อสี่ คว้าแชมป์ไปครอง
ตัวไหนดี เอ้ยว่าอยู่ว่ามัน
ตามชมคุยขโมงบ่ายสามโมงสวัสดีครับ
เออ เอ้ยลืมเลยว่าตัวต
กำลังเล่นเลัย
วนี้มันก็เรียกว่าการ
อีฟอยู่ไหนเนี่ย
ก็ฆ่าตัวตุย มาจัดเซตตามเราเลย
โอ้ย
เซตเรานั้นแข็งแกร่ง กล้วยเป็นตัวแกนกลางด้วยกัน ต้องเรียกแกนกลางด้วยนะ
ไม่ช้าใช่ล่ะ
อ้าวเสียพืชห้าตัว เป็นไงอ่ะ ตึงกว่าเยอะ หนังเหนียวเลย
พร้อมไหม
เอามะละกอเผา
หนึ่ง
อยู่ด้านหลัง
สองสาม
ตัวไหนก็ได้ตัวรุ่นแม่เออ
โอ้ย
เคลียร์ใส่มันเลย เคลียร์ไม่รู้ไปว่าแถวนี้ใครใหญ่ อีกปีกี่วันก็ยังโง่เท่าเดิม
เฮ้ยเข้าด้วยกัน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 
ลองเออเหลี่ยมดิ
เออหยุด เอาเนื้อเอาเนื้อ
มันตี เอ โอ อี วะโอเคมันโดนเออผู้ชายด้วยแต่ damage เบาเบา ต้องเรียกว่าโคตรแห้งด้วยนะ
หาเนื้อทำอะไรเนี่ย
เหมือนดัน ดันผลักมันไป ปุ้ง ไม่งั้นตายได้เฮ้ย เดี๋ยวน้ำมีโล่
แล้วไม่เยอะแล้ว
ผลักมันไปไกลๆ
ครับ
เป็นไง
ไม่
เสียตรงนั้นได้คนนั้นเป็นซิกมานะเพื่อน
ที่ อย่าหนีไป
โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นการตายแบบ ของเอ๋ยตัวถั่วรุ่นพ่อนะเนี่ย พาทุกตัวกระเด็น
อย่ากดออกเพราะว่าตัวเราเล่น
เอ้ยการนี้ขี้ก้น คือซัก
เฮ้ย
แบบนี้ไม่ปลอดภัยเอาปากกามาวง กอก็ไม่ได้ สมน้ำหน้า
เ
เดี๋ยวนะเราเสียตัวอะไรไป เครู้สาเหตุแล้ว
เรารอดได้
เราเหลี่ยม เอาเฮ้ย แย่สุดคือ เคลียร์ไงอ่ะ
โอเคไปกระตุก ทำอะไรอีกโอ้
ปัญหาคือไอ้ตัวมะละกอเผานั่นแหละ
อีกละ
ตุ้ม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 อืมยังไงอ่ะแค่นี้ชนะแล้ว ทุ่ม
เล่น
เอามะละกอเผาใส่หน้ามันเลย
มันไม่เก่งเรา
เยอะขนาดนี้เยอะขนาดนี้แต่ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนเดิม
ไม่ใช่
รถสองเลน เลนเป็นตัวสำคัญ สองเลนนี่ ก็ต้องมีถั่วรุ่นพ่อนะมันเอาไว้ผลัก ผลักศัตรูได้ตุ้ม โคง่ายนิดเดียว โดยไม่ต้องใช้เพชรแม้แต่ครั้งเดียว ฝึกเอากล้วยมาทำไม ยิงเพื่อทำสุดด้วยกัน ดีทำตามเราแล้วชนะแน่นอน